โอเคทำงานครับ วันนี้มา รับงานพิเศษงานฟาร์มอื่นนะครับ เป็นการ ตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูกัน นี่คือต้นองุ่นนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ องุ่นก็ จะเริ่มออกนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ อ่า เพื่อให้ใบเขางอกใหม่ เราจะโละกิ่ง โละใบออกหมดเลยนะครับผม อ่า จากนั้นเขางอกแล้วเขาก็จะมี ผลนะครับ อ่า ช่วงนี้แหละจะเป็น ฤดู การทำองุ่นนะครับ นี่คือต้นองุ่น นี่ให้เขาผลัดใบ ทิ้งนะครับ นี่ต้นองุ่น เราจะตัดให้ ต้นองุ่นโล้นเลย อืม โล้น ที่จริงวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับผม แต่บางฟาร์มนะครับก็มีงานเยอะบางฟาร์มก็งานเร่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ งานก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมนะครับ ที่ได้มาทำงานรับจ็อบพิเศษนะครับ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ มาหาเงินหาตังค์ดีกว่านะครับผม อ่า ก็ดีใจมากนะครับ วันนี้ได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับทุกคน ก็จะมีนายจ้างและหัวหน้างานนะครับ มาสอนวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับ วิธีการทำนะครับ เราเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าภาษาอังกฤษผมแทบไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> แต่ก็ต้องแต่ก็พอจับใจความได้นะครับทำตามได้ก็อาจจะ เข้าใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็พอพอทำได้ครับ งูงูปลาปลาไปนะครับผม แต่สิ่งที่น่าตลกสำหรับวันนี้ก็คือผม ทำงานแบบงูงูงูปลาปลาครับ แบบไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ แต่เวลา farmer หรือหัวหน้างานมาเช็ค แกกลับชมผมนะครับว่าทำงานได้ดีมากนะครับ บอกว่า very good very good นะครับผมก็ตลกตัวเองนะครับ รู้สึกตลกตัวเองมากนะครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆครับ ทุกคนก็เริ่มสังเกตคนอื่น เริ่มสังเกตพี่คนงานนะครับ เขาทำแบบนี้เราก็ค่อยๆดูนะครับ อ่า แล้วก็ทำเป็นแล้ว คือเราจะต้องตัดใบออกให้หมดนะครับ ห้ามไม่ให้เหลือแม้แต่สักใบเลยนะครับ และ ให้เหลือกิ่งเพียงแค่หกกิ่งนะครับ กิ่งหกกิ่งนี่ก็ จะต้องตัดให้ไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับ และสำหรับกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งแขนงอะไรแบบนี้ก็ตัดออกไปให้หมดนะครับ ลักษณะงานก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่เป็นงานที่ต้องใช้เวลานะครับ วันนี้ก็พักเที่ยงนะครับ กินข้าว กินน้ำนะครับ ก็จะเขินๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคนไทยเพียงคนเดียวนะครับ ในกลุ่มชาวเวียดนามนะครับ วันนี้มีเวลาพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็นั่งพักไปดูโทรศัพท์ ดูสวนดูป่าองุ่นไปครับผม พักเสร็จแล้วจากนั้นก็ไปทำงานตัดแต่งกิ่งต่อนะครับผม อ่าพอตัดเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการบังคับกิ่งนะครับ เราจะบังคับกิ่งเนี่ยให้เลื้อยไปตามเหล็กนะครับ โดยเราเนี่ยจะนำกิ่งของต้นองุ่นนะครับ พันอ้อมเส้นเหล็กนะครับ ที่เหมือนเป็นเหมือนค้างของเขานะครับ แล้วก็ใช้กิ๊บนะครับ ล็อกอ่าล็อกล็อกไว้ให้อยู่กับเหล็กนะครับผม โอเค ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ อ่าจากที่ใบเยอะๆนะครับ ก็ทำให้มันโล้นหมดเลยนะครับผมใบก็จะอยู่เต็มพื้นหมดเลยนะครับผมอ่าส่วนกิ่งนี่ก็รอให้เขางอกนะครับ แล้วเขาก็จะออกผลผลิตให้เรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ทำงานไม่เหนื่อยมากครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมงานไม่ได้เร่งรีบแล้วก็งานก็ไม่ได้หนักมากมายเท่าไหร่นะครับ วันนี้ทำงานไปอ่าเก้าชั่วโมงครับทุกคนอ่าตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับผมอ่าแล้วก็มีเวลาพักอ่าก็ได้ทำงานไปทั้งหมดเก้าชั่วโมงนะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับอ่าสิ่งที่ผมได้มาทำในป่าองุ่นเนี่ยผมเป็นความรู้ใหม่เลยครับทุกคนคือกิ่งองุ่นเขาเนี่ยจะหักยากมากครับผมเนี่ยครับผมจะงอให้ดูครับทุกคนนี่โอ้โหงอขนาดนี้ยังไม่หักเลยครับคือเขาจะมีความยืดหยุ่นมากนะครับกิ่งต้องโอ้โหเราสามารถม้วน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 กับเหล็กนะครับกีบม้วนก็ได้กิ่งเขาก็ไม่หักครับคือเป็นกิ่งที่หักยากมากเลยเหมือนเป็นเถาวัลย์เลยครับเนี่ยครับดูเนื้อไม้ของกิ่งองุ่นนี่มันโอ้โหเป็นความรู้ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับคือหมุนแล้วก็ไม่ต้องกลัวหักเลยครับทำรุนแรงกับเขาได้เลยจับหมุนได้เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับก็เป็นความรู้ใหม่นะครับที่ผมไม่เคยรู้แล้วก็เป็นที่แปลกใจสำหรับผมมากครับทุกคนอ่าหลังจากที่เสร็จงานแล้วครับก็จะไปรับเงินนะครับไปรับเงินสดอ่างานรับจ็อบพิเศษเขาก็จะจ่ายเป็นเงินสดนะครับนี่ก็คือเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับอ่ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ทำงานไป เก้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ได้เงินทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า เชเกลนะครับ อ่า เป็นเงินประเทศอิสราเอลนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ว้าว ถือว่าเยอะเลยนะครับผมก็ดีใจที่ได้มาทำงานในวันนี้นะครับผม ก็เพื่อนๆชาวเวียดนามก็อาจจะยังไม่สนิทนะครับ ก็ได้คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษาด้วยก็เลยไม่ได้ค่อยคุยกันนะครับ แต่ก็เพื่อนๆชาวเวียดนามก็ อ่า น่ารักและก็เป็นมิตรมากเลยครับทุกคน ก็สนุกดีครับวันนี้ก็อยากมาทำอีกทุกๆ ทุกๆวันเลยเนาะ ถ้ามี ถ้ามีงานแบบนี้ ผมก็อยากมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศ เกี่ยวกับป่าองุ่น อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ทุกคนก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ